สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพามาติดตามเคล็ดลับวิธีการดูแลและถนอมดวงตาของเราให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานในขณะเดียวกันจะพาไปติดตามภาพบรรยากาศการแสดงคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตกับกาชาดคอนเสิร์ตที่น่าสนใจและทิ้งท้ายกันเช่นเคยนะคะกับเรื่องราวดีๆที่ช่วยสร้างความสุขและสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในสังคมพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเชิญร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนปัจจัยบำรุงพระอารามวัดไทยในแดนพุทธภูมิ สามสิบแปด วัดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเป็นเจ้าภาพเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนพุ่มเทียนเทียนปาติโมกข์ชุดละ สองพันห้าร้อย บาทเป็นเจ้าภาพปัจจัยบำรุงพระอาราม สองหมื่น บาท สามสิบแปด วัดติดต่อสอบถามทำบุญได้ที่พระวิเทศวชิรยาน ดรสมพงษ์ประธานดำเนินงานหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สี่ เก้า หก สาม ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 หก แปด เจ็ด ร่วมบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง และธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีมูลนิธิพุทธโอสถโพธิคยาวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
Action ไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนอะเฮ้ย
อยู่นิ่งๆนี่ตำรวจยอมให้จับดี
ๆมาทำไม
จะเป็นห่วงเขามาไม่ได้เหรอ
ระวัง เฮ้ย เสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิง เราเคยเจอที่ไหนมาก่อนไหม คนที่มาช่วยฉันเหมือนเคยเจอในความฝัน แม้แต่ความรู้สึกตอนจูบก็คุ้นมาก
มาลุ้นกับเรื่องรักวุ่นๆพร้อมภารกิจสุดท้าทายของเธอในพยัคฆ์สาวแกร่งเกินพิกัด Looking for มิสเตอร์ Perfect วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Chinese Mall True Vision ช่อง หนึ่งสี่ศูนย์ และ สองสองห้า ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราต้องเผชิญกับสารพัดเรื่องราวที่ทำร้ายดวงตาของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะส่งผลทำให้ดวงตาของเราเนี่ยอาจจะทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่นการนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆการเล่นโทรศัพท์มือถือรวมถึงมลภาวะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพดวงตาของเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถหาวิธีในการดูแลและถนอมดวงตาได้เนี่ยก็จะทำให้สายตาของเรานั้นไม่เสื่อมก่อนวัยอันควรเราสามารถทำอะไรได้บ้างนั้นมาติดตามไปด้วยกันค่ะ
ในแต่ละวันเรามีกิจกรรมที่ต้องใช้สายตาอย่างหนัก รวมถึงมลพิษรอบตัวไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ควัน ก็ล้วนแล้วแต่มีผลต่อสุขภาพของดวงตาค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องใส่ใจดูแลดวงตา เช่นเดียวกันกับการดูแลสุขภาพร่างกาย เริ่มต้นด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อุดมไปด้วยสารอาหารครบถ้วน เนื่องจากสุขภาพดวงตาที่ดีนั้น เริ่มต้นจากอาหารที่เรารับประทาน การเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ห้า หมู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ลูทีน ซิงค์ วิตามินซี วิตามินอี อาจจะช่วยชะลอ หรือลดการเกิดโรคทางสายตา เช่นโรคจอตาเสื่อม โรคต้อกระจก โดยแหล่งสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพดวงตา ยกตัวอย่างเช่น ผักโขม หรือผักใบเขียวเข้มอื่นๆ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือเนื้อปลาที่มีกรดไขมันจำเป็นสูง ไข่ ถั่ว โปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์ ส้ม ผลไม้ หรือน้ำผลไม้รสเปรี้ยว หอยนางรม เนื้อหมู สัตว์ปีก ธัญพืช ผักผลไม้ที่มีสีเหลืองหรือสีส้ม ซึ่งมีสารเบต้าแคโรทีน เช่นแครอท ตามมาด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อช่วยควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ห่างไกลจากโรคอ้วน โรคเบาหวาน ไขมันสูง หรือโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่อดวงตา หรือมีปัญหาสายตาในอนาคตค่ะ ดื่มแอลกอฮอล์อย่างจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ในแต่ละวันควรจะอยู่ในระดับที่พอดี เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคทางสายตา อย่างโรคจอประสาทตาเสื่อมจากอายุ ปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆให้ลดน้อยลง ซึ่งโดยทั่วไปในผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพปกติ ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์เกิน สิบสี่ หน่วยมาตรฐานต่อสัปดาห์ และควรกระจายการดื่มออกเป็นหลายๆวัน หรืออาจลองงดดื่มแอลกอฮอล์ลงบางวันค่ะหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ผู้ที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมจากอายุ โรคต้อกระจกอาจทำลายเส้นประสาทตาจนสามารถทำให้ตาบอดได้ในอนาคต ปกป้องดวงตาจากแสงแดด เพราะแสงแดดสามารถทำร้ายดวงตาได้เช่นเดียวกันกับผิวหนังของเรา และยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคต้อกระจก โรคจอประสาทตาเสื่อม เมื่อต้องเผชิญกับแสงแดด หรืออยู่กลางแจ้ง จึงไม่ควรปล่อยให้สายตาโดนแสงแดดโดยตรงควรจะสวมแว่นตากันแดดชนิดที่มีเลนส์กรองแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี ที่มีป้ายระบุคุณสมบัติในการกรองรังสีได้ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจะมีประสิทธิภาพในการปกป้องได้สูงสุด พักสายตาจากหน้าจอ การมองจอคอมพิวเตอร์ มือถือ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เกิดอาการตาล้า ตามัว ตาแห้ง ปวดศีรษะ มีปัญหาในการปรับโฟกัสให้มองเห็นได้ชัดเจน ไปจนถึงรู้สึกปวดบริเวณคอ ไหล่ หรือหลัง เมื่อเริ่มรู้สึกว่ามีอาการตาแห้ง ควรกระพริบตา หรือพักสายตาชั่วครู่จากหน้าจอทุกๆ ยี่สิบ นาทีเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นให้มองออกไปไกลประมาณ ยี่สิบ ฟุต และมีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆ สอง ชั่วโมง อาจเปลี่ยนอิริยาบถระหว่างวันบ่อยๆ ลุกไปเดิน ไม่ควรจะนั่งแช่หน้าจอตลอดเวลา รวมไปถึงปรับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ให้อยู่ในระดับสายตาพอดี นั่งในท่าที่ถูกต้องและกะระยะคอมพิวเตอร์ให้ห่างจากสายตาประมาณ ยี่สิบห้า นิ้ว ป้องกันดวงตาเมื่อต้องทำกิจกรรมหรืองานอันตราย กีฬาหรืองานบางประเภทมีความเสี่ยงทำให้ดวงตาได้รับอันตราย เช่นการบาดเจ็บที่ดวงตาจากการเล่นกีฬา การทำงานในโรงงานและสถานที่ก่อสร้าง หรืองานซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆ อย่างการตอกตะปูใช้สเปรย์ก็สามารถเกิดอุบัติเหตุกับดวงตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการสวมแว่นตา หรืออุปกรณ์ป้องกันที่ออกแบบมาเพื่อกิจกรรมเหล่านั้นก็จะลดอันตรายที่เกิดขึ้นกับดวงตาให้น้อยลงได้ค่ะ โยนเครื่องสำอางเก่าทิ้งไป เครื่องสำอางประเภทครีมหรือของเหลว มักจะเกิดแบคทีเรียขึ้นได้ง่ายเมื่อเก็บเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้บนผลิตภัณฑ์สาวๆหลายคนมักจะเสียดาย หรือเก็บเครื่องสำอางไว้จนลืมนะคะ การนำเครื่องสำอางเหล่านั้นมาใช้ก็จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ดวงตาได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนการใช้เครื่องสำอางบริเวณดวงตา ควรต้องตรวจดูวันหมดอายุ และลักษณะภายนอกของผลิตภัณฑ์ ว่ายังคงอยู่ในสภาพที่ดีหรือไม่ ถ้าหากผลิตภัณฑ์หมดอายุก็ได้เวลาโยนทิ้งไปบ้าง รวมไปถึงไม่ควรจะใช้เครื่องสำอางร่วมกันกับผู้อื่น ทดลองเครื่องสำอางตัวอย่างตามร้านกับดวงตาโดยตรง และทำความสะอาดผิวหน้าทั้งก่อนและหลังการแต่งหน้าให้สะอาดหมดจดค่ะ รักษาความสะอาดของคอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์นั้นเป็นวัสดุทางการแพทย์ที่ใช้กับดวงตาอย่างแพร่หลาย และก่อให้เกิดการติดเชื้อที่ดวงตาได้ง่าย เมื่อไม่มีการรักษาความสะอาดเพียงพอ ก่อนการใส่หรือการถอดเลนส์ควรต้องล้างมือให้สะอาด ทำตามคำแนะนำในการใส่หรือการถอดเลนส์อย่างถูกวิธี ทำความสะอาดตัวเลนส์และตลับใส่คอนแทคเลนส์ทุกครั้งเมื่อครบ สองถึงสาม เดือนก็ควรจะต้องมีการเปลี่ยนตลับคอนแทคเลนส์อันใหม่ นอกจากนี้ไม่ควรใช้คอนแทคเลนส์เกินระยะเวลาที่กำหนด สวมคอนแทคเลนส์ในขณะที่ว่ายน้ำหรือใส่ข้ามวันโดยไม่ถอดออก เพราะนั่นจะมีความเสี่ยงกับการระคายเคืองหรือการติดเชื้อตามมานั่นเองค่ะ รู้ปัจจัยเสี่ยงของตนเอง นอกเหนือจากอายุที่ทำให้ดวงตาเสื่อมไปตามวัยที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว โรคของดวงตาบางชนิดสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะทราบความเสี่ยงด้านสุขภาพของตนเอง โดยเฉพาะประวัติเกี่ยวกับโรคทางดวงตาของบุคคลในครอบครัวการทำความเข้าใจและรู้จักปัจจัยเสี่ยงของตนเอง จะช่วยทำให้เราระมัดระวังการใช้ชีวิต ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่กระตุ้นให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสายตา และคาดคะเนโอกาสในการเกิดโรคเพื่อใช้ชีวิตแบบไม่เสี่ยง และไม่ประมาทนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็จำเป็นต้องตรวจตาเป็นประจำด้วย การเข้ารับการตรวจตาพร้อมกับวัดสายตาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคทางดวงตา เพราะโรคบางโรคไม่สามารถสังเกตหรือบอกได้ในช่วงแรก เช่นโรคต้อกระจก โรคจอประสาทตาเสื่อมจากอายุ โรคเบาหวานขึ้นตา เพราะฉะนั้นการตรวจตาและการวัดสายตาจึงเป็นวิธีเดียวที่ช่วยค้นหาโรคบางโรคได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้สูงค่ะ วิตามินและเกลือแร่สำคัญที่ช่วยบำรุงสายตา การได้รับวิตามินและเกลือแร่อย่างครบถ้วน อาจจะช่วยให้การทำงานของดวงตาเป็นไปตามปกติ และป้องกันการเกิดโรคของดวงตา แต่ด้วยวิถีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบในสังคมปัจจุบัน ก็ส่งผลทำให้การรับประทานอาหารเปลี่ยนแปลงไป ทำให้ในแต่ละวันร่างกายได้รับวิตามินและเกลือแร่ไม่เพียงพอ รวมไปถึงมีการใช้สายตาอย่างผิดวิธี โดยเฉพาะพฤติกรรมการทำงานและการใช้ชีวิตที่มักจะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตลอดทั้งวัน ดังนั้นจึงควรจะมีการบริโภควิตามินและเกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อดวงตาเข้าไปเพิ่มเติม เช่น วิตามิน เอ ช่วยบำรุงจอตาหรือจอประสาทตาให้ทำงานเป็นปกติ มีสุขภาพดี สามารถผลิตน้ำตาที่ใช้หล่อลื่นภายในดวงตาให้ชุ่มชื้น และช่วยยับยั้งโรคทางสายตาอื่นๆ เช่น อาการตาบอดกลางคืน โดยช่วยปรับการมองแสงในเวลากลางคืน โรคจอตาเสื่อมในผู้สูงอายุ หรือโรคต้อกระจกวิตามินซีมีความสำคัญหลายอย่างต่อร่างกายนะคะ เช่นการสร้างคอลลาเจน ก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อ รวมไปถึงอาจจะลดความเสี่ยงของโรคต้อกระจก หรือโรคจอตาเสื่อมในผู้สูงอายุด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะสุขภาพดวงตาและการมองเห็นที่ดีนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของเรานะคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องดูแลดวงตาของเราให้ดีเหมือนเหมือนกันกับการดูแลอวัยวะส่วนสำคัญอื่นๆในร่างกายนั่นแหละค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของกาชาดคอนเสิร์ตที่แสดงโดยพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
เมื่อความรักสร้างแผลลึก
อีบ้านั่นน่ะไม่เคยจริงใจกับพี่เลยสักนิด ยังจะแต่งกับเขาเหรอ
ส่วนเขาก็ช่างอบอุ่นแสนดี
เดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยเธอก็ควรระวัง
แต่ติดตรงที่มีเจ้าของ
แกไม่อึดอัดใจหรือไง
พี่เคยสนใจคนอื่นนอกจากคู่ของพี่บ้างหรือเปล่า
ความอิจฉา
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
ก่อเกิดความริษยาให้อยากครอบครอง เล่ห์ปรารถนา Red Balloon ทุกวันจันทร์และวันอังคาร ยี่สิบนาฬิกาทาง True Korean Mall True Vision ช่อง หนึ่งสี่หนึ่ง และ สองสามแปด
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมากองทัพเรือมีการจัดกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นนะคะการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยเสร็จสิ้นลงด้วยความยิ่งใหญ่อลังการและน่าประทับใจเป็นอย่างมากค่ะวันนี้เราเลยมีตัวอย่างของบรรยากาศการจัดแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่เขามีการบรรเลงบทเพลงคลาสสิกโดยวงดุริยางค์ราชนาวีและมีศิลปินรับเชิญอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเข้าร่วมงานไปติดตามภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจนี้ด้วยกันค่ะ
ทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจน ชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็น เช้าเย็นสำเนียงเคยชิน เลือดไหล ริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลม บอยสะบัดยังพัดเลี้ยว เที่ยวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้ จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพลีพร้อมกัน ทุกคน ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดเพลิว เที่ยวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้ จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพลี พร้อมกัน ทุ คน เรา ขอสละชีพนี้ พร้อมกัน ทุกคน
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่ากาชาดคอนเสิร์ตจะเสร็จสิ้นลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ทางกองทัพเรือนะคะ ก็ยังคงขอฝากประชาสัมพันธ์ค่ะว่าประชาชนที่มีจิตศรัทธารวมถึงต้องการจะบริจาคเงินบำรุงสภากาชาดไทย สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพราะ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเราค่ะเอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวดีๆที่ช่วยสร้างความสุขและสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะ สืบเนื่องจากทุกวันนี้แต่ละวันแต่ละวันเราเผชิญปัญหามากมายทีเดียว บางเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆ แล้วเรามองข้ามผ่านไป แต่ถ้าเกิดว่าเราลองหยุดสักพักหนึ่งใช้หัวใจสัมผัส เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะสร้างความสุขให้อย่างเปี่ยมล้นกับเราในหัวใจก็ได้ค่ะ
อบต.ช่องแคร่วมกับกศน.ตำบลช่องแคจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้สู่ชุมชนที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดเขาฟ้าจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้สู่ชุมชนโดยมีนายสวงพรหมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคประธานในพิธีเปิดมีนายวรชาติศรีมากปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแค กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์อบต.ช่องแค ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับชุมชนช่วยแก้ไขปัญหาการว่างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคนะครับ ในการสนับสนุนงบประมาณทำให้วันนี้รองรับผู้เข้าร่วมอบรมได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับโดย จากกลุ่มสนใจเล็กๆนะครับได้พัฒนาเป็นโครงการฝึกอาชีพนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนในวันนี้ครับ
ในการจัดโครงการในครั้งนี้มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพที่หลากหลายเช่นกิจกรรมการเพาะเห็ดฟางวิทยากรเป็นครูจากโรงเรียนบ้านโคกกลางตำบลสร้อยทองกิจกรรมการทำกล้วยอบเนยกิจกรรมผูกผ้างานพิธีสาธิตอาชีพการแกะสลักไม้จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอตากฟ้าเป็นต้น โดยเป็นการบูรณาการร่วมกันทั้งผู้นำชุมชน อสม และผู้ที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนโครงการในครั้งนี้ภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือในการจัดโครงการทั้งจากท่านวิทยากร จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้หรือกศนเดิมโรงเรียนบ้านโคกกลางตำบลสร้อยทอง
โรงเรียนของเรานะคะได้รับเกียรติจากกศนและก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคนะคะได้จัดการอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพมุ่งสู่ชุมชนนะคะซึ่งโรงเรียนวัดเขาฝาของเราเนี่ยก็มีการเน้นเกี่ยวกับเรื่องทักษะอาชีพอยู่แล้วนะคะในเมื่อเป็นโอกาสอันดีนะคะเราก็ได้ส่งจำนวนนักเรียนของเราเข้ารับการอบรมเพื่อจะได้ส่งเสริมทักษะอาชีพนอกจากนี้นะคะเราก็ยังจะได้สัมพันธ์กับชุมชนด้วยนะคะ
ทีมวิทยากรของตำบลช่องแคผู้นำชุมชนสมาชิกอบต.รวมถึงเจ้าของพื้นที่โรงเรียนเขาฝาและประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมโครงการที่ให้ความอนุเคราะห์ร่วมมือเป็นอย่างดีและทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
กลับมาอีกครั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดขานเพิ่มพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำหน่ายราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาท อายุสลาก สาม ปี ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละหนึ่งต่อปี บวกเพิ่มผลตอบแทนผันแปรตามคุณภาพสินเชื่อที่ดีที่สุดของธนาคารร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อปี รวมผลตอบแทนเป็นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต่อปี เมื่อฝากครบ สาม ปี พร้อมกับลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด สอง ล้านบาทตลอด สามสิบหก งวด หากฝากตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป การันตีถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว ทุกงวดรับผลตอบแทนร้อยละ หนึ่งจุดหกสาม ต่อปี ฝากตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป การันตีถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว และรางวัลเลขท้าย สาม ตัวทุกงวด รับผลตอบแทนร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสามแปด ต่อปีผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดขานเพิ่มพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Gen หรือที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน โดยจะเริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ